โอเค วันนี้เราก็อยู่กับเกม Battlefront Heroes นั่นเองนะครับ ซึ่งเกมนี้เป็นเกมแนวเดียวกันกับเกม Clash of Clans ในโทรศัพท์รู้จัก สำหรับใครที่รู้จักก็คงรู้จักอยู่แล้วก็มีแคน แล้วก็มีแคทอยู่ไม่ใช่ ส่วนตรงนี้ผมขอไปแล้ว นี่ ฉันต้องการอาหารเขาแคนเดียวกันกับผมก็ได้เนี่ยเป็นลูกเต๋าแล้วก็สิบห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก ใช่ไหมครับ โอเคอ่าเกมละ โอเค สูตรของผม นั่นก็คือเรียกกับตัวปืนไฟนั่นแหละแรงสุดละสำหรับผม นี่สามสิบ นี่ก็สามสิบโอ้ย ไม่ได้สามสิบโอเคเหลือสามพัน ก็แค่ซื้อทหารแล้วไปลุกกันชีวิตจะเต้า อะไรเนี่ย สี่ชั่วโมง ทั้งวัน สิบชั่วโมง สี่ชั่วโมงสิบชั่วโมง หนึ่ง วัน สี่ เอ้ย สามวัน สิบสี่วิ เก้าสิบห้าล้านที ทุย โอเค อะไรเนี่ย ฐานเราต้องไปเลยนะ อันนี้เหลือเท่าไหร่ สามอีกล้านที ถึงจะอัพเสร็จ โอ้ อัพแป๊บ ฮ่าไม่รู้ว่า แล้วก็เสียเพชรแป๊บ เดี๋ยวนะน้ำมันมันเอามาจากไหน ตรือไม่เข้าใจอะไรเนี่ยโอ้โห นี่มันต้นกำเนิดแร่เดี๋ยวนะเมืองเพชร หมู ตูนี่อยากได้เลย อาหาร สามสิบ สามสิบสามสิบซึ่ง quest ผมเสร็จแล้วเหลือแต่พวกนี้ไม่มีปัญหาเลย อัพโหลด โอ้โหมาไวจัง ตอนนี้ก็เป็นเวลาเอ่อ สามทุ่ม นี่ก็จะได้เพชรมาห้าก้อน ถ้าเกิดทำ quest เสร็จ เออไม่ต้องจ่าย สกาย โอเคขอตัดต่อเนื่องจากว่ามันอีกล้านปีถึงจะเสร็จถ้าบางคนไม่รู้จัก Clash of Clans ก็สามารถ รู้ว่าเกมนี้มีอยู่โอเคไปเลย ก็รอกันทีนี่รางวัลสิบหกดอลลาร์โอเคไปเริ่มกันเลย ถ้าทางจะเจาะยากนะเนี่ย โจมตีเราไม่สน เริ่มตั้งแต่เกาะป้องกันชั้นหนึ่ง ลุมมันเล่านี่คนปืนไฟครับ I hope you die in the fire รู้จักเปล่า จังหมอกเขียวรู้จักเปล่านี่ส่ง robot ส่งหุ่นยนต์ I am a robot I am the carrier and carrier ถุยไม่ใช่ อย่างตู้ก็ไม่เหมือนด้วยยิง ผลปืนไฟ ดูหน้าผลปืนไฟดิ ดูดิดูหน้ามัน หน้าอย่างกับขี้ไม่ออกมาสามปี เอาหุ่นตู้หุ่นตู้ ไม่จริง ไม่จริง เออเออเออ กับระเบิด กับระเบิดอย่าวางกับระเบิดเยอะดีโอ้โห เกาะกลุ่มกันเป็นมดเลย เผ่าพันธุ์มดเออ กับระเบิด ดูม ไม่มีใครสามารถต่อต้าน แก๊งมด หมวกแก๊งมดหมวกเขียวขี้ไม่ออก นี่แก๊ง แก๊งใหม่ล่าสุดแก๊งมดหมวกเขียวนั่นเองเองเอง ดูมันเล่าดึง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  และก็ชนะเฮ้ยยังไม่หมด ไปไปแล้วป้อมสุดท้าย เออ เออโดนมดกัดนี่ชนะถึงจะมดกัดสามผืนโอเค ผ่านไปห้านาทีเวลาชนะก็ได้ของฟรีเออมันกับแรปอยู่เลยว่าตู ตูไม่เอกตู้ชีวิตจะไปกับตู้กูไม่มีตู้โทรศัพท์ยังให้หูเอ้ย กิงกอง อ่านตัวหมด โน ทหาร เรียกไหนก็ได้ อะไรนะ อัป เกรดเป็นศูนย์มันจะ บัญชาการไม่อัพล่ะแล้วทำไม นานานา โอเค เดี๋ยว ขอตัวแป๊บโอเค นะครับ ก็ ขอ ปิด ตัวลงเท่านี้นะครับบาย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าไม่ชอบก็กด subscribe ถุยถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าชอบมากกด subscribe บ๊ายบาย บายจริงแล้วจะบายของจริงแล้วตอนนี้บาย จบ